สวัสดีครับ ครับ วันนี้จะมาพามากินไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างเหมือนเดิมครับ ไก่ย่าง อันนี้ขี้ปลาทางภาคเหนือนะครับ มันเลงเลยครับ เอา ปีกไก่ กินไก่ครับ เด็ดเหมือนเดิม อืม
นี่หมกป๋า หมกป๋านั่นเลย
ใช่แล้ว ปลาดอลลี่ อันนี้ภาคเหนือขี้ปลา <laughs> กินขี้ปลา อร่อย มาครับมา อันนี้อะไรนะ ไก่ย่าง ห่อหมกปลาดอลลี่ อะไรอย่าง วันที่ 10 ครับ <laughs> เอามาครับ กินข้าวด้วยกัน เราถามกินข้าวกับอะไร เพื่อนบ้าน ก็ตอบเขาไป อร่อยครับ คนกินด้วยไม่พูดไม่จาเลยครับ เนี่ย หมกปลาดอลลี่
ทำยัง
อร่อย กินข้าวเช้าครับ กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าด้วยกัน นี่ภาคเหนือเราขี้ปลานะครับเนี่ย ขี้ปลาแม่น้ำ ทำมาจากน้ำน่านนะครับ อร่อย โอเคนะครับ วันนี้ กินโชว์แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเด็กน่านพาจวดด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผม สักนิดก็ยังดีครับ <laughs> แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ